Kelly sniper ระดับ 3S นะครับได้เข้าตู้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Mecharashi นะครับก็เราอยู่กันในตัว Kelly ตัวเป็นๆนะครับได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสาย sniper นะที่ได้รับเรตติ้งถึงระดับ 3S เลยทีเดียวนะครับพร้อมกับหุ่น Rex ของเธอด้วยหุ่น Rex ของเธอนี่ก็ถือว่าแบบเอาเรื่องมากๆเลย แล้วก็เป็นสาย sniper ที่น่าจับตามองมากเลยตัวหนึ่งนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงข้อมูลของ Kelly หุ่น Rex แล้วก็ตัวกิจกรรมต่างๆที่เข้ามาใน patch นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกันด้วยสำหรับร้าน Elasticshop นะครับเวลาแบบนี้ก็ต้องเติมเพชรใช่ไหมก็สามารถเติมกับ Elasticshop ได้นะครับแล้วร้าน Elasticshop ก็เป็นร้านที่รับเติม Mecharashi ในราคาที่ถูกกว่านะครับแล้วก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนนะครับร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็นี่เป็นแพ็กเกจจากทางร้านนะครับที่เติมได้ถูกกว่าด้วยนะครับก็ ผมก็ใส่ Fanpage ของร้านElasticshop ไว้ใน Facebook Fanpage ด้านล่างนะครับของวิดีโอเลยนะครับ เอาละเนี่ยเจ้าตัว Kelly เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดกันได้ เดี๋ยวเราจะเปิดกันด้วยนะครับ แล้วก็น้อง Kelly เนี่ยก็จะเป็น sniper มือฉมังเลยนะ และนอกจากนี้นะเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เปิดตัวไหนไม่ทันนะครับ ก็สามารถมาเปิดที่ Harpy's Troop ได้นะครับ ตัว Harpy's Troop เนี่ยถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะครับ เราเปิดได้ตั๋วสีทองนะครับ หรือพอเราเปิดได้การันตีอ่ะเราจะได้เจ้าตั๋วสีทองเนี่ยมาเลือก ใช้ซื้อเป็นนักบินตัวไหนก็ได้นะเผื่อใครแบบว่าขาดเนี่ยครับไอรีนแนะนำตัวไหนบ้าง ก็มีไอรีนฟรีดา Sylvie นะครับ3ตัวนี้เป็น 3 สายหลักที่ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ก็เชียร์ให้ไปให้เพื่อนๆ มาทำให้พวกตัวนี้เป็น C3 กันอีกตัวหนึ่งที่เป็น C3 แล้วคุ้มมากนะครับ นั่นก็คือเมลิซ่านั่นเองนะครับ ตัวนี้นี่คือแบบทีเด็ดเลยอะทีเด็ดแบบมากๆนะครับโดยเป็นตัวสาย repair ที่ยังหาตัวแทนไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็คือมีหงด้วยเนาะก็เรามีรีวิวกันในช่องกันแล้วด้วยนะครับ ส่วนเจ้าตัวหุ่นก็คือหุ่นก็จะเป็นตัวที่คู่กับ นักบินเนาะนี่ก็เป็นโอกาสที่สามารถเปิดได้จาก Harpy's Troop ได้ด้วยนะครับนี่ตอนนี้ก็จะมีหุ่นของเจ้าตัว Kelly เข้ามานะนั่นคือ Rex นั่นเองเดี๋ยวผมก็จะเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะนี่นะครับเจ้าตัว Transcendence ใช่ไหม Transoclinic Shipping นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เผื่อใครแบบ <coughs> มีเจ้าตัวชิ้นส่วนที่เรียกว่า A Crystosis เนี่ยอันนี้สามารถที่จะเอามาแลกชิ้นส่วนได้นะ ผมก็มี 3 อันเก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำมัลตัสเพิ่มนะครับ ก็เนี่ยมัลตัสก็น่าสนใจแล้วก็เจ้าหุ่นตามนักบินที่บอกอย่างเงี้ย Red Talon อะไรอย่างเงี้ยก็น่าทำนะครับ เหมือนกันเลยนะ นี่ฮะก็อย่าลืมมาแลกกันนะครับ เนี่ยมันมีนี่ด้วย <laughs> มันมี Doppel Sonar ด้วยผมยังไม่มีนะเนี่ยแต่ว่าเป็นอันหนึ่งที่ผมแบบเฮ้ยอยากทำมากเลยนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็ เลือกตัวที่เหมาะสมกับทีมเราก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นผมทำตอนนี้ผมคงจะโฟกัส Kelly Rex ก่อนนะว่าได้ไหมแล้วก็ไปทำมัลตัสประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ เจ้าตัวนักบินกันก่อนละกันตัวเป็นๆนะครับ Kelly นะฮะนี่นะฮะนี่สาย sniper นะครับ Kelly นะครับเป็น sniper rank S นะครับผมซึ่ง ถือหุ่น ที่เป็นใช้กับหุ่นที่เป็น license ระดับ light นะเป็นหุ่น light อีกแล้วนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการใช้อาวุธที่เป็นปืนไรเฟิลนะครับไม่ว่าจะเป็นไรเฟิลแบบ ไรเฟิลเบาและไรเฟิลหนักนะครับได้ค่อนข้างดีนะโดด stat ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อันต่อมาของ Kelly นะครับ Kelly เองก็จะมี talent นะครับหรือความสามารถติดตัวชื่อว่า White Stork นั่นเองนะครับ White Stork เนี่ยทำอะไรได้นะมี ability ชื่อว่า Special Load นะครับสามารถ stack ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ได้ maximum 5 ครั้งนะ จะติดสิ่งที่เรียกว่า Reinforced Ammo นะครับ stack ได้ 5 ครั้งนะครับ ในแต่ละการ stack เนี่ยจะเพิ่ม critical rate นะครับ ได้สูงถึง 15%นะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักของปืน sniper ลงได้ 15%นะครับ อันต่อไปนะครับผมคือ Improve Fire นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มตัวคูณในการยิงให้กับ Kelly ได้ด้วยนะครับ ก็เวลาที่โจมตีอ่ะปืน sniper เนี่ย ก็จะยิงเพิ่มตัวคูณเข้าไปอีกบวก 0.15 นะ ก็ประมาณ 15%ได้นะครับ ซึ่งถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็น sniper ยิงแบบแรงแล้วก็ยิงได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ stack ยิง stack ยิงไปได้เรื่อยๆนะครับ เพิ่ม crit rate เพิ่ม damage ซึ่งดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ ตัว skill ของน้องกันบ้างนะนี่ที่ตัวที่แนะนำมานะครับ อันนี้ก็แบบ nowhere to run นะครับ ใช้ปืน sniper rifle ยิงด้วยตัวคูณ 1.2 เท่านะครับ แล้วก็เล็งได้ก่อนด้วยนะครับ เนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามี improve fire เห็นไหมมันจะเชื่อมโยงกับ talent ของน้องนะครับ มี improve fire สามารถที่จะแบบเนี่ยได้ exposure อะไรแบบนี้นะครับก็ทำให้ศัตรูแบบโอ้โหติดเพิ่มน้ำหนักอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยมีความสามารถในการแบบ passive ทำอะไรได้นะครับsuperb นะครับ เมื่อ HP เต็มยิงเพิ่ม damage 15%อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราลองแอบมาดูที่ตัว Bionic Computer ของน้องกันบ้าง จริงๆ เดี๋ยวดูจากนี้ก่อนก็ได้นะ Neural Drive นะครับ เนี่ย Neural Drive เนี่ย Global Effect เนี่ยมีอะไรบ้างนะผมแบบน่าสนใจนะครับ เนี่ยมันจะมี skill แบบ Sniper Warfare นะครับ เนี่ยพอทำลายชิ้นส่วนศัตรูได้อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ re-attack trigger re-attack ได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีความสามารถในการแบบยิง ยิงต่อเนื่อง re-attack ได้เห็นไหมฮะก็แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าเดินได้เดินได้ยิงได้ด้วยอะไรแบบนี้นะ ก็เป็นตัวที่ยิงต่อเนื่องได้นะครับ มี Forbidden Zone ด้วยนะนี่นะครับ ก็อันนี้ก็ต้องปลดล็อกนะเนี่ยแกมมาเท่าไหร่ ก็จะเพิ่มความสามารถของน้องมากขึ้นไปด้วยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าเจ๋งอยู่ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่าง Forbidden Zone 4 อย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ แบบยิงสนับสนุนอย่างเงี้ยก็จะยิงชิ้นส่วนของศัตรูที่แบบว่ามี HP น้อยสุดอย่างเงี้ยนะครับทำ damage 35%อย่างเงี้ยโหแบบโหดมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีสายแบบ อันนี้เป็นสายแบบยิงยิงแจมอ่ะช่วยยิงแจมปังๆอย่างนี้ได้นะ เพิ่ม damage มี Forbidden Zone นะครับเนี่ยก็ สามารถยิงสนับสนุนอันนี้ก็แบบแกมมา1เนี่ยจะเป็นแบบสายยิงสนับสนุนใช่ไหมแกมมา2เนี่ยก็จะเป็นแบบ เนี่ยผมว่าสายนี้โหดนะ เนี่ย สายนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ย Far Ahead 1 Optimization ได้ไหมเนี่ยก็เมื่อโจมตีนะครับ แล้วก็เมื่อเป้าหมาย ถูกทำลายใช่ไหมครับ ได้ stack ของ Reinforce Ammo นะไอ้เจ้าตัว Reinforce Ammo เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเพิ่ม ที่ แบบเพิ่มพวกตัว crit rate อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เพิ่ม damage ได้ด้วยอ่ะก็ตรงนี้มันจะเป็นตัวที่มันแบบเนี่ยครับ เนี่ยเพิ่ม crit rate เพิ่ม damage อย่างเงี้ยอันนี้ผมว่าเจ๋งนะถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากเล่นสายแกมมา2นะครับ ถ้ามีโอกาสได้ C3 นะครับ เนี่ยก็ improve fire reinforce ammo ไปเรื่อยๆนะครับ สามารถที่จะ น้องจะซัดศัตรูได้แบบรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราแอบมาดูตัว Neuron Drive ไปแล้วเนาะแต่เราแอบมาดูตัว Bionic Computer กันบ้างนะครับ นี่ มีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยสามารถที่จะ re-attack ได้ 2 ครั้งนะครับ นี่ทำลาย เมื่อทำลายเป้าหมายนะนี่นะครับ นี่อันนี้ Core Neuron 1นะHP เต็ม Damage 15%นะครับ อันนี้ล่ะ ก็เมื่อเริ่มการโจมตีนะครับ ถ้าการโจมตีติด critical เฮ้ย อันนี้ถ้าเกิดว่าตีติด crit ศัตรูสวนไม่ได้อะเนี่ย อะไรครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยเจ๋งอะ เมื่อเริ่มต้นโจมตีนะ ถ้าการโจมตีทำให้ติด ถ้าการโจมตีตีติด crit ศัตรูสวนไม่ได้ เฮ้ย เด็ดอยู่นะเนี่ยท่านี้เป็นท่าที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับ อันนี้ Core Neuron 4นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น skill Synchronize Command นะครับ เป็น passive นะ เนี่ยมี Improve Fire อะไรอย่างเงี้ย Improve Fire ก็เป็นตัวที่เพิ่มตัวคูณนะ เนี่ยได้ buff Attack Up อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็Allies engage in the link attack อ๋อ อันนี้ก็คือเพื่อนเพื่อนที่ยิง link attack ได้ damage up นะครับ อ๋อ โอเค โอเค แต่อันนี้เฉยๆเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ อันนี้น่าจะเหมาะกับทีมที่แบบมีเพื่อนมาช่วยยิง link attack อะไรอะไรแบบนี้นะครับ Core Neuron 5 นะ Shower นะครับ ใช้ปืน sniper rifle ยิง 2 ครั้งอ่ะท่านี้ก็เป็นท่าเด็ดอีกท่าหนึ่งนะ ยิง 2 ครั้งนะครับ แล้วก็แต่ว่าอันนี้คือเล็งไม่ได้นะ จะต่างจาก Sylvie ตรงที่ skill ตรงนี้ก็ยิง 2 ครั้ง แต่ว่าจะเล็งไม่ได้นะครับ เนี่ย แล้วทีเนี้ยมันจะมีพวก mechanic อย่างเงี้ยทุกคนที่มันน่าสนใจนะ คือแบบพอมันใช้ improve fire เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าอยู่ใน improve fire state เนี่ย คือจะได้ re-attack ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ก็อันเนี้ยก็คือน้องอ่ะจะเป็นตัว sniper ที่แบบยืนเฉยๆอ่ะนิ่งๆนะครับ แล้วก็ยิงทุกเป้าที่อยู่รอบที่อยู่ในระยะยิงแล้วเราก็สามารถ re-attack ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งแบบเจ๋งอยู่นะ <coughs> สำหรับเจ้าตัว น้องเคลลี่นะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราดู skill สุดท้ายกันบ้างนะครับ เนี่ย Core Neuron 7 Trump Card นะครับ เป็น skill กดนะครับ cooldown 2 turn ใช้ AP แค่1เองนะครับ เนี่ยสามารถที่จะ ได้2 stack ของ Reinforce Ammo ด้วยนะครับ แล้วก็ continue action พร้อมกับเดินได้ด้วยนะ อันนี้แบบเฮ้ยเจ๋งนะครับ ก็เป็นตัวสายยิงอัดๆรัวๆ เดี๋ยวพอเรามีโอกาสได้สัมผัสแล้วเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องนะ แล้วก็นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือเจ้าตัว Rex นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นหุ่น sniper ระดับ 3S นะ ตัวนี้จะค่อนข้างง่ายหน่อยดูโมดูล3อันค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับ ความสามารถในการเดิน 4 ช่องนะครับ มี M Server Scope นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดสมมุติว่ามาถึงปุ๊บ อันนี้เป็นโมดูลที่ถ้าเกิดว่าชิ้นส่วนครบ 4 ชิ้นนะครับ ก็จะได้โมดูลนี้มาเลยนะครับ หลังจากโจมตีถ้า Re Attack Trigger นะครับเกิน gain Damage 6%โห stack ได้ 5 ครั้งโหอันนี้แหละทีเด็ดเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าได้ Re Attack เนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยคือ stack 6%ได้มากสุดถึง 5 ครั้ง นี่คือแบบ Damage บวก 30% 2 turn นะทุกคน เดือดมาก อันต่อไปคือFortification Mod นะครับ ทุกครั้งที่ได้ buff นะจะบวก damage 4.5% ได้มากสุด 18%นะครับ แล้วก็ turn ของการได้ buff เพิ่มขึ้น 1 turn ด้วยนะโอ้เด็ดนะเด็ดมากอยู่นะครับ แล้วว่าเพิ่ม cri mod อันนี้ก็ทำให้ตีติด cri ได้ง่ายขึ้นนะครับโอ้ยอยากได้แล้วว่าเฮ้ย Rex มันดีจริงนะเนี่ย เอาเรื่องจัดๆเลยนะครับ เออ ผมเปิดเลยไหม จัดเลยเนาะไหนๆก็มาถึงตรงนี้ละ เรามาเอา Rex กันเถอะทุกคน Rex จ๋ามาหาพี่แล้ว ดีมากๆจริงๆ มา Rex หน่อยไหมทุกคน ลุ้น Rex กันเฮ้ย Rex จ๋า เฮ้ย มาเลย โอ้โห นี่หนึ่งตัว Rex แล้วทุกคน โอ้โห มาแล้ว ของดี ทองไหม ไม่ทองนะครับ ได้ตัว Rex มาหนึ่งแล้วนะ ก็อยากจะได้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้เยอะกว่านี้นะเดี๋ยวเรากดเปิดหมดเลยทีเดียวแล้วกันนะครับ นี่ ไม่มีอะรอบนี้ <laughs> เค็มปิดเลย อุตส่าห์เปิดมาได้ตัว Rex กับเขาอ่ะ ต่อไปนะ แต่จริงก็มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าบอกว่าไอ้ Rex เนี่ยบางทีแบบถ้าเกิดว่าได้ไม่ครบอะเอามาหลอกเป็นโมดูลก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวเราค่อยๆดูนะครับ โอ้ยเครเกอร์ บาดเจ็บสาหัสโอ้มันไม่ stack ให้เราด้วยใจร้ายมากเลยอะนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมมี item ลับอยู่หนึ่งอย่างนะ นี่ใน depot นะ จริงๆผมอยากได้นักบินมาก่อนนะ เนี่ยผมมี item ลับนะครับ เติมนักบิน <laughs> เติมอันนี้ก็ได้ เดี๋ยว Rex เราค่อยอัดเพิ่มเนาะก็คือเดี๋ยวเราสามารถที่จะผมอยากได้ pilot ก่อน อย่างน้อยผมต้องได้ Kelly เป็น C3 มาก่อน เพราะว่า Kelly C3 เนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Recruit ก่อน เอา Kelly C3 มาก่อน เราต้องการ Kelly 3ตัวนะครับ Kelly ที่ 1 เริ่มพรึบ Kelly ที่ 1ไหมพรึบไม่มีอ่ะ อันนี้เป็นอะไรที่ โอ้ย เคลลี่มันอะเถอะเค็มปิดเลย ไม่เอาแบบนี้สิ เคลลี่ที่2เหลืออีก3 voucher เคลลี่ เอ้า ได้นาตาเลียมาอีก นี่แบบไม่ได้อยากได้นาตาเลียเขาเลยให้ตายเถอะ โอ้ เสียใจขอเคลลี่สักก๊อปปี้ได้ไหม เคลลี่นี่ของจำเป็นเลยนะ โอ้โห แย่แล้วดันไปได้นาตาเลียมาพูดถึงนาตาเลียปุ๊บนี่เรากลับไปที่ cockpit ได้เลยเห็นเธออยู่ที่ฐานทัพแล้วอยู่นะ เฮ้ย ไม่เอาสิ ไม่ดีสิแบบเนี้ย โอ้โห ยับยุยยุยี่เลยนะฮะ ยังไงต่อดี เรามีนี่อยู่นะทุกคน เรายังมี item ล้างบาปอยู่นั่นก็คือ สิ่งนี้นั่นเอง สิ่งที่เราได้มาตอนกิจกรรมฮาโลวีน เรามีนี่ด้วยใช้ให้หมดนะฮะ นี่ เนี่ยแหละก็ได้เป็นการแบบว่า <laughs> ใช้เพชรไปในระยะเวลาเดียวกันนะฮะ นี่ด้วยนะฮะ มา ไม่รู้อะต้องวันนี้ต้องได้เคลลี่ไปอะ อย่างน้อยสักก๊อปปี้หนึ่งใช่ไหม นะปุ๊บ เดี๋ยวเราไปที่ recruit ต่อนะ ผมต้องเอาเคลลี่ไม่ได้จริง เคลลี่ เธอมาเร็ว อย่ามัวเล่นตัวอยู่เลย เคลลี่ ส้ม ไม่มีแล้วก็ส้ม โอ้ ให้ตายเถอะ เคลลี่ไปไหนเนี่ย โอ้ย เคลลี่ มาได้แล้ว ฮึบ อาราเซียม กดจนหมด max จริงๆผมไม่น่าไปเล่นไอ้ตัวมา เคลลี่ไหม เคลลี่เร็ว เคลลี่เร็ว นั่นแหละ 1 เคลลี่นะครับ เรายังต้องการอีก2ก๊อปปี้นะ สำหรับเคลลี่นะครับ โอเค ได้มา1เคลลี่แล้วนะครับ ถามว่า ก๊อปปี้ต่อไปจะเอามาจากไหนเนี่ย เราก็มีพวกตั๋วพวกอะไรให้เราไปแลกได้นะนะครับ เนี่ย เราแลกจากนี้ได้อยู่นะฮะ ไอ้โมดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยเรามีร้านนี้นะ Exchange นะ ก็แลกได้ทุกวีคนะทุกคนก็อย่าลืมมาแลกกันนะครับ เนี่ย เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ของสำคัญเลยนะในการเติบโตนะครับ เนี่ยก็ร้านนี้ก็ต้อง แลกทุกรอบในทุกสัปดาห์นะครับ นี่อันนี้นะ แล้วก็ Token Exchange อันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนเนี่ยอยากจะให้แลกอันนี้นะ เนี่ยไอ้เจ้าตัว Bionic Conductor เนี่ยนะครับ ของสำคัญมากเลย ไม่รู้ว่าเราต้องเอาเคลลี่มาต่อ ของมันต้องมี เราต้องได้เคลลี่อีก2 copy ด้วยเนี่ย เอ้ย ให้ตายเถอะ ถ้าเกิดว่าได้มาอีกสัก1อันก็ดี เดี๋ยวเราค่อยกดกันละกันนะครับ อันต่อไปนะครับสำหรับชิปปิ้งนะ Rex ก็น่าจะหมดสิทธิ์แล้วไหมใช่ไหม เดี๋ยวต้องเก็บเพชรเพิ่ม เดี๋ยวต้องไปเติมกับ Elasticshop เพิ่มแล้วเนี่ยนะฮะ เนี่ยต้องแบบ แล้วเวลาเปิดตัว Rex อะไรอย่างเงี้ย มันต้องเปิดคูณ 10 ด้วยนะ ตัวคูณมันถึงจะนับนะครับ ก็ อย่าลืมมากดกันนะครับ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกิจกรรมกันบ้างก็แล้วกันนะทุกคนนะ ตัวกิจกรรมตอนนี้มีอะไรบ้างสำหรับรอบนี้นะ นั่นก็คือเนี่ยมี SP Festival นะครับ Login นะอันแน่นัดนาตาเลียนี่เห็นไหม ความเดือดของเธอคือเธอยิงปืนด้วยปังปังปัง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็นี่เราก็จะมีกิจกรรม SP Festival นะ ก็เป็น login หนึ่งหนึ่งเป็นรายวันนะครับ แล้วก็เกมก็มีการอัปเดตมาครบ 100 วันแล้วนะครับเนี่ยก็เตรียมฉลองครบรอบ 100 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีพวกตัวอีเวนต์ต่างๆ ให้เรายังต้องทำอยู่นะเนี่ยผมก็ยังต้องเล่นต่อเลยนะครับ แล้วก็ มีพวกแคมเปญเนาะ มี Dolly Salon อะไรก็เหมือนเดิมนะครับ Echo from Beyond รอลุ้นนะ ผมรอลุ้นไอ้เจ้านี้มากเลย ว่าของ Neon เนี่ย Crossover Pilot เนี่ยมันจะเป็นใครนะครับ อยากรู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็รอลุ้นกันนะครับก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้สัมผัส Rex ตัวเป็นๆ เดี๋ยวเอามาเล่นกันอีกทีหนึ่งนะ ก็คร่าวๆกับ ตัวเป็นๆนะครับของน้องนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็ได้รับ Kelly กับ Rex นะครับผมสมดังใจปองนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วย เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โชคดีครับทุกคน บ๊ายบาย